ບໍ່ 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 ບໍ່
ເຄຍດູແອ ເຄຍໄດ້
ດຽວໄໝ ດຽວກັບນ້ອງຂ້ອຍໄໝ
ໄປດ່າໄອ້
ຂ້ອຍແຊນ້ອງຂ້ອຍດຽວເລີຍໄປ.
ໄอ้สัตว์
ไม่ต้องมาเดี่ยวหรอก มึงหลายคน
ໂອ້ ບໍ່ໃຫ້ດຽວ ຄົນດຽວເລີຍ. ເອະ ດຽວບໍ່ ຄົນດຽວມຶງ.
โอ้ย ไม่ต้องมาหาเรื่องหรอก
ດຽວບໍ່ ດຽວໄດ້ບໍ່?
ไม่ต้องมาหาเรื่องกันหรอก
ບໍ່ມີລຸ່ມ ດຽວເລີຍ ດຽວເລີຍ.
ไร้สาระชิบหาย
เออ เดียวกัน
สวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวมิตรทุกๆ ท่านครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ บ่าวมิตรก็ที่ FC เห็นนะครับท่านผู้ชมครับ ก็คือคนไทยนะฮะ ไปเที่ยวประเทศลาวนะฮะ ก็เลยไปมองหน้าคนลาวอันธพาลนะฮะ คนลาวอันธพาลก็เกิดความไม่พอใจนะฮะ ท้าตีท้าต่อยกับคนไทยนะฮะ ท้าตีท้าต่อย คนไทยไปคนเดียวนะฮะ คนลาวมีสี่ห้าคนนะครับผม ไปท้าตีท้าต่อยนะฮะ เก่งมากนะกับคนไทยนะ เก่งมาก พวกขยะสังคมนะครับผม เรื่องเก่งบ่าวมิตรก็ภูมิใจนะ ที่มีคนลาวเก่งแบบนี้ มิตรภูมิใจ แต่ว่าบ่าวมิตรอยากให้เก่งกับคนจีนบ้างนะฮะ คนเวียดนามบ้างนะฮะ เพราะว่าคนเวียดนามเนี่ย ขนไม้ขนอะไรนะ ของคนลาวออกไปหมดนะ ไปขายนะฮะ คนจีนมา ก็มาซื้อผู้หญิง ซื้อผู้หญิงลาวนะฮะ ไปเป็นเมีย 200 ล้านกีบ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็เกือบ 200,000 บาทนะฮะ ถามว่าคนจีนนะ เขาจะซื้อผู้หญิงลาว 200 ล้านกีบไปเฉยๆ เหรอ ไม่มีทางเนาะ เขาเอาไปขายตัว หรือว่าอย่างอื่น เขาไม่ยอมขาดทุนหรอก หัวจีนนะ เขาไม่ใช่โง่ๆ เหมือนคนบางคนนะ บ่าวมิตรอยากให้เก่งกับพวกนี้บ้างนะ เก่งกับคนจีน เก่งกับคนเวียดนามบ้าง อย่ามาเก่งกับคนไทย เพราะว่าคนไทยเนี่ยเอาเงินนะฮะ ไปหมุนจ่ายเงินบาทนะฮะ ไปหมุนจ่ายในบ้านเรา ทำให้เศรษฐกิจบ้านเราดีขึ้นนะครับผม เก่งบ้าง เก่งกับคนอื่นนะ เก่งกับคนจีน คนเวียดนามนะ อยากให้เก่งบ้างนะ ไม่อยากให้เก่งกับคนไทย คนท้าตีท้าต่อยกับคนไทย แต่คนไทยไม่สู้นะ เพราะว่า แต่เอาจริงๆ นะ บ่าวมิตรรู้นิสัยคนไทยดี รู้คนไทยดีนะ ถ้าจริงๆ นะ ถ้าไม่ให้เกียรติคนลาวนะ เขากล้าต่อยนะ คนไทยนะ คนไทยกล้าต่อย เพราะว่าทำไมสาเหตุที่คนไทยไม่ต่อย เขาถึงบอกว่ามีตำรวจ เขาจะไปแจ้งตำรวจอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมนะ เพราะว่าเขาให้เกียรติเรานะ เขาไปเที่ยวบ้านเรา เขาให้เกียรติเรานะครับ เขาให้เกียรติสถานที่ ให้เกียรติคนลาว แต่คนลาวทำตัวแบบไม่น่าเคารพเลยนะ บ่าวมิตรเป็นคนลาวนะ แต่มิตรไม่เข้าข้างนะ อันไหนผิด อันไหนถูกก็ว่าไปตามนั้นนะครับ อย่าไปเก่งกับคนไทย เก่งกับคนอื่นบ้าง กับคนจีน กับคนนั้นน่ะ คนเวียดนามนะ คนไทยเนี่ยเขาเอาเงินไปใช้บ้านเราไปให้บ้านเรา ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น ไอ้พวกนี้คิดไม่ได้นะพวกขยะสังคมเนี่ยคิดไม่ได้ นะ ทำไมผมถึงบอกว่าคนไทยเขาไม่กลัวหรอกนะฮะจะไปที่ท้าตีท้าต่อยเนี่ยเขาไม่กลัวหรอกเขาผมไม่เคยเห็นคลิปตั้งแต่ ก่อนหน้านู้นแล้วท่านผู้ชมครับก่อนหน้านู้นแล้วก็มี คนจีนนะฮะไปต่อยคนลาวนะไปต่อยคนลาวอยู่ที่ หน้าตลาดอะไรประมาณนี้แหละท่านผู้ชมเรียกว่าหน้าผับนี่แหละนะครับ ไปต่อยคนลาวคนจีน 3-4 คนนะคนลาวเป็น10ไม่กล้าสู้นะคนลาวไม่กล้าสู้วิ่งหนีวิ่งหางจุกตูดนี่แหละก็คือ คนขี้ขลาด นะ คนขี้ขลาด ทีนี้สักพักหนึ่งมาเห็นคนจีนนะฮะ มาต่อยคนไทย อยู่ที่ประเทศไทยนะโอ้โห โดนคนไทยรุมเละเลยตีแบบหน้าบวมเลยอันนี้คือคนไทยเขาไม่ยอมนะ จะมารังแกมาเก่งกับบ้านเขาก็ไม่ยอมนะฮะที่เขาไปเที่ยวบ้านเราเนี่ย ไปเที่ยวบ้านเราเนี่ย เขาไม่สู้เพราะอะไรเขาให้เกียรติเราเข้าใจบ้างนะครับผม โอเคท่านผู้ชมครับไปรับชมกับบ่าวเม็ดเลยท่านผู้ชม
ชี้หน้ากับ สาวผู้ใดก็หลายไปมา
ใครก็อยากไปอยากมามึงจะมาจี้หน้าจังซี่ใช่มันบ่ถือ
อย่ามาใส่พวกเยอะ
พวกบ่เยอะอันนี้ก็เป็นไอ้น้องกันอันนี้ก็เป็นพวกตระกูลเดียวกัน
หลักฐานซื่อ
มีตระกูลเดียวกันอันนี้ลูกหลานเดียวกัน
มาจี้หน้ากันมัน
ชี้อะไรชี้ตอนไหน
เอามึงชี้อยู่ทางไหนสันมึงแนมหน้าอีกมันบอก
คนไทยเฮียง
แนมหน้าบ้านเดียวแล้วก็แล้วมึงมามึงยังแนมไปก็ยังแนมอยู่
คนไทยนี่แนมหน้าเฮียงบ่ได้เลย คันคนลาวเขายังบ่เว้าทั้งนี้
บ่เก่งดอกมึงต้องขอโทษก่อนนี่น่ะ
เพื่อชี้หน้ากันบ่ถูกต้องมันแม่น
ขอโทษก่อนไหม
อ้าวมึงแนมหน้ากูก่อนเนาะ
อย่ามาเก่งอย่ามาจะทำนักเลงหลายคนเนาะ
ถ้าผู้ผิดแล้วขอโทษแล้วจบ
เฮ็ดผิดขอโทษกันแล้ว คนอื่นเนี่ยมึงมีปัญหามีแต่มึงมีปัญหาผู้เดียว
โอ้ไม่มีได้ไงก็ขี่มาอย่างนั้น
เนี่ย แล้วมึงมานำหลังอีกมึงยังไม่มีปัญหาคนอื่นมีปัญหาใช่บ่มีปัญหาทุกคนอ่ะ มึงไปกันแนมหน้ากูนี่ย่างไปแนมหน้ากูขับรถมาแนมหน้ากูไม่มึงแนมมา
ถ้าพี่จะแข่งอะไรนี้พี่ไปไม่รอดหรอก
เออไม่รอดก็ไม่รอดอ่ะตำรวจมันก็มีทำไม
เออมีตำรวจมีตำรวจกับยานครับ
นี่ก็เอิ้นมาเลยไหมสัน
เอิ้นมาเอิ้นมา
มึงเอิ้นมาไหมเอิ้นตำรวจ
อย่ามานักเลงใส่ผมนะ
บ่นักเลง
คนเราไม่นักเลงหรอก
บ่มีนักเลงคนลาวน่ะ
อันไทยนี่แหละเลงน่ะ
ไปชี้หน้ากันนี่บ่ได้เด้คนไทยเขาเฮียง
คนไทย
มันทางชี้หน้ามันทางแนมหน้าเอ้าเนี่ยขับรถ เข้าไปก็แนมหน้าเวลามันสิออกหอมาก็แนมหน้าอีก อันน่ะ
เขาไปไทยไปแนมหน้าเขาไม่เอาพี่มีเรื่องบ่แนมหน้าผมทำไมไม่ได้เลยเขาอ่ะ
ซัว
อย่าหาเรื่อง
อย่าหลายคนอย่ามาเก่งหรอกปะโท พวกเยอะแล้วเก่งเนาะ
โอ้ยบ่เยอะก็เก่งหรือสิเดียวก็ได้
เก่ง ເວົ້າຄວາມຊື່.
ມຶງເຮັດຜິດ ມຶງຕ້ອງຂໍໂທດກ່ອນ ຮູ້ຈັກຂໍໂທດ ເຮັດຜິດ.
ບໍ່ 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 ບໍ່.
ເຄຍດູແອ ຈະໄດ້ ດ່ຽວໄໝ?
ໄປດ່າ
ດ່ຽວກັບນ້ອງຂ້ອຍໄໝ?
ໄປດ່າໄอ้
ຂ້ອຍຊິໃຫ້ນ້ອງຂ້ອຍດ່ຽວເລີຍໄປ.
ไอ้สัตว์
ไม่ต้องมาเดี่ยวหรอก มึงหลายคน
ໂອ້ ບໍ່ໃຫ້ດ່ຽວ ຄົນດຽວເລີຍ. ເອະ ດ່ຽວບໍ່? ຄົນດຽວມຶງ.
โอ้ย ไม่ต้องมาหาเรื่องหรอก
ດ່ຽວບໍ່? ດ່ຽວໄດ້ບໍ່?
ไม่ต้องมาหาเรื่อง
ບໍ່ ບໍ່ມີລຸ່ມ ດ່ຽວເລີຍ ດ່ຽວເລີຍ.
ไร้สาระที่ไหน
ເອີ ດ່ຽວກະດ່ຽວ ເ
ອີ ຊິດ່ຽວບໍ່? ດ່ຽວກັບນ້ອງຂ້ອຍບໍ່? ບໍ່ໃຫ້ລຸມເລີຍ ອອກໝົດທຸກຄົນນີ້ ດ່ຽວກັບນ້ອງຂ້ອຍຜູ້ດຽວເລີຍ ຈົບບັນຫານະ.
หลายคน พี่เก่งนะ
ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່ໃຫ້ລຸມ ບໍ່ລຸມເດີ ດ່ຽວກັບນ້ອງຂ້ອຍເລີຍ ນ້ອງຊາຍຂ້ອຍນີ້ ດ່ຽວກັບເຈົ້າເລີຍ ຜູ້ດຽວມາເລີຍ.
พี่มาประเทศลาวนี่ พี่ทำอย่างนี้ไม่ได้พี่ เป็นคนไทยนี่ ถ้าแนมหน้านี่ แนมหน้าทำไมเนี่ยเลย โอ้ ผมอยู่ประเทศไทยนี่เลย ลูกพี่อยู่ประเทศไทยนี่ แนมหน้านี่ไม่ได้ คนไทยนะ ชี้หน้าไอ้สัตว์ไอ้ควายนี่ โอ้ย คือแบบโง่จ้า
พี่ไม่ต้องมานักเลงใส่ผมหรอกเนาะ พี่เยอะกว่า เข้าใจ พี่คนเยอะกว่า พี่เก่ง
ไม่นักเลง แต่ว่าพี่ทำอย่างนี้ไม่ได้
ມັນບໍ່ຖືກ.
ชี้หน้าลูกพี่ผม
ชี้หน้าตรงไหน เออ แล้วมองหน้าไม่ได้อะ
ອ້າວ ມັນມອງໄດ້ບໍ່ຊັ້ນນະ? ມຶງມອງມາດຽວ ມັນພໍ ມຶງຂັບລົດໄປ ມຶງກໍມອງ ຂັບອອກມາ ມຶງກໍມອງໄປ ມຶງຕີກູອີກ ດ່າກູອີກ.
พี่ขอโทษลูกพี่ผมก็โอเคนะ มีชี้หน้านี่คนลาวไม่ได้
ไม่เสียฟอร์มหรอกพี่
ไม่ต้อง ขอโทษก่อนเนี่ย
ເອົາ ຂໍໂທດ.
ขอโทษเรื่องอะไร
ຂໍໂທດເລື່ອງຫຍັງ? ຂໍໂທດມຶງ.
ลูกพี่ไม่ผิดนี่
พวกเยอะ พวกเยอะ
ບໍ່ເຍອະ ແອ ມຶງເຄຍແມ່ ບໍ່ໃຫ້ລຸມນະ ດ່ຽວເລີຍ ເດ ດ່ຽວເລີຍ.
ແຕ່ບໍ່ມັນ
ຊິຂໍໂທດ ບໍ່ຂໍໂທດ ບໍ່ຂໍໂທດ ແລ້ວດ່ຽວນຳນ້ອງຊາຍຂ້ອຍນີ້ ຈົບ.
พวกเยอะ เก่ง เอ้า
ບໍ່ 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 ບໍ່ເກັ່ງ ບໍ່ເກັ່ງ.
ບໍ່ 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 ບໍ່
ມຶງຫັ້ນເກັ່ງແຕ່ເລີ່ມຕົ້ນພຸ້ນມຶງນະ. ເອີ ຄວາຍອີກ ມັນດ່າຄວາຍເດ້ນະ.
โอ้ย ควาย ไอ้สัตว์ นี่ไทยนี่เขาต่อย ไทยนี่เขาก็ไม่คิดเลย
นี่แหละท่านผู้ชม ก็คือไม่ยอมไง ท้าตีท้าต่อยนะครับผม ท้าต่อยว่าตี ตามบ่าวมิตรก็เรียกว่า บ้านบ่าวมิตรก็เรียกว่า ต่อย 1 ต่อ 1 นะฮะ ต่อย 1 ต่อ 1 ก็ได้ อะไรประมาณนี้ คนไทยบอกว่าเก่งมากนะ กับเห็นคนเยอะเก่งมากนะ บอกว่าไม่เก่งหรอก ต่อย 1 ต่อ 1 ก็ได้ อะไรประมาณนี้ ท่านผู้ชม ไม่ยอม จะต้องให้คนไทยขอโทษนะฮะ ถึงจะยอม โอ้โห เขาเก่งมากนะ ผมยอมว่าเขาเก่งมากนะ แต่บ่าวมิตร ที่บ่าวมิตรนั่นแหละ ท่านผู้ชมก็ยังให้เก่งกับคนจีนกับคนเวียดนามบ้างนะฮะ ยังมาเก่งกับคนไทยนะครับผม นะท่านผู้ชม โอเค ท่านผู้ชม บ่าวมิตรก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะท่านผู้ชม ขอบคุณ FC ทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชม ขอบคุณนะฮะ มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปบ่าวมิตรได้นะครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ